สวัสดีครับ Alahdin คงเรืองไทยช่วยไทยเคียงข้างสังคมไทยนะครับ วันนี้ก็มาปั่นจักรยานอีกแล้ว ช่วยเหลือ โรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ จากฉะเชิงเทราถึงเชียงใหม่นะฮะใช้เวลาทั้งหมด 16 วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 นะฮะเริ่มแต่วันที่ 10 นะครับผม
ไม่เชื่อฟังอ่ะพี่บอกไม่ให้พูดใช่ไหม เขาไม่ได้ถามตั้งหน่อยเลยเล่าใหญ่เลยกินส้มตำมาถ่ายรูปมาอร่อยมากเลย
นี่ก็คือคุณพ่อประมวลนะครับ นี่คือทีมงานนะครับแล้วก็ปั่น นี่คือพี่เชฟนะฮะ พี่เชฟ อันนี้คือเจ้าของโครงการ นี่คือเจ้าของโครงการนะครับ คุณพ่อนี่เจ้าของโครงการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อเดี๋ยวเราปั่นกี่วันฮะเนี่ย
ตอนประมาณ 15 วันครับ ถึงโรงพยาบาลวัดจันทร์วันที่ 25 ธันวา
เหตุที่ปั่นเนี่ยเราทำเพื่ออะไรครับ
อ๋อ เราก็รับบริจาคไปมอบให้โรงพยาบาลวัดจันทร์เฉลิมพระเกียรติที่อำเภอ กัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เส้นทางอะพ่อ
อ๋อ ก็เราวันนี้เราอยู่ที่ วันนี้เราเริ่มจากอยุธยานะครับ ผ่านสิงห์บุรี ชัยนาทนครสวรรค์ กำแพงเพชรตากนะครับ แล้วก็ ตากแล้วก็เข้าลำปางลำพูนแล้วเข้าเชียงใหม่นะครับ
วันสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่พ่อ
วันที่ 25 ครับ
ที่มานี่คือเราก็มอบเงินให้กับโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
วันที่ 26 ใช่
ที่6เพื่อที่จะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับตามป้ายเลยครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ